สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแบบแกะกล่องครับ ไม่แกะกล่อง ก็ยังไม่ขึ้นไม่เคยขึ้นสู่เวทีของ TikTok เลย วันนี้ก็เริ่มขอเป็นมวยก่อนเวลาก็แล้วกัน นะฮะ เพราะว่าค่าตัวยัง <laughs> น้อยนิดเขาว่างั้น หมายถึงค่าตัวรางวัลนักมวยนะครับ ก็คิดว่าคงถ้าสเปะสปะหน่อยนึง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่คิดว่าคงน่าจะผ่านไปเรื่อยๆ เพราะว่าพี่เลี้ยงอยู่ข้างบนนี่สองคน คอยโบกไม้โบกมืออยู่ว่าให้ออกอาวุธแบบนี้ให้ทำแบบนั้นนะฮะ ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมอยู่ในเขาเรียกอยู่ในบ้านเดียวกัน ไม่ว่าบ้านนี้จะเป็นอย่างไร เราก็คือสมาชิกคนหนึ่งครูเรียบก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของบ้านนี้ ก็คิดว่าคงไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับบ้าน น่าจะนำสิ่งดีๆมาให้กับบ้านเรานะครับ ก็มาใหม่ เขาบอกว่าถ้าไปที่ไหนก็แต่เนี่ยต้องเปิดการมองเห็น เปิดค่าการมองเห็นให้กับคนข้างเคียง หรือชุมชนนั้นๆได้เห็นว่าเราเป็นใครมาจากไหน เรามีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ อันนี้ครูเรียบก็เหมือนคนอื่นแล้วครับ เหมือนคนอื่นต้องว่าคิดว่ามันมีจะต้องบอกวัตถุประสงค์ในที่มาของตรงนี้ให้เพื่อนๆฟัง ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องวิชาการทั้งหลาย ซึ่งครูเรียบก็ได้ผ่านการเรียนรู้มานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง วันแรกคงไม่อาจเอื้อมที่จะเอามะพร้าวมาขายสวนนะฮะ ก็เขาบอกว่าไม่มีอะไรจะพูดให้เปิดค่าการมองเห็นของตัวเองไว้ ว่าเราเป็นใครมาจากไหนสำหรับตัวครูเรียบนั้น มาจากเด็กบ้านนอกครับ ไม่ได้เรียนหนังสือ จบป.4 แล้วไม่ได้เรียนหนังสือครับ ไม่ได้เรียนหนังสือก็อยากจะเรียนหนังสือ โรงเรียนที่ต่อจากป.4 แล้วก็เป็นป.5 ป.6 ก็อยู่ห่างไกล ต้องข้ามเรือ ข้ามแม่น้ำปิงไปเรียน พ่อก็ไม่มี งบประมาณ พูดง่ายๆก็ไม่มีเงินจะส่ง ก็อยากเรียน ก็ไปขอเข้าเรียนป.4 <laughs> กับครู ครูเขาก็ให้เรียนครับ เรียนไปเรียนมาก็เอ๊ะ เราจะเรียนทำไมอ่ะเรารู้หมดแล้ว ครูสอนอย่างโน้นเราก็รู้แล้วสอนอย่างนี้เราก็รู้แล้ว ก็เลยบอกพ่อว่าผมขอไปบวชกันแล้วกัน อยากจะเรียนรู้ ก็ไปบวช บวชปีแรกก็ไปศึกษา เขาเรียกว่า นักธรรมฮะนักธรรม ไปศึกษาข้อมูลประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ พระพุทธเจ้าของกฎระเบียบ วินัยต่างๆก็ได้ศึกษาไป นักธรรมนั้น ก็จะมี3ระดับคือนักธรรมตรีโทเอกครับ ครูเรียบก็เข้าบวชครั้งแรกก็นักธรรมตรีแหละครับ พอไปสอบภาคสนามหลวง ก็ปรากฏว่าสอบตกครับ นะฮะเพราะข้อมูลไม่แน่นพอ พอปีที่2นี่รู้แล้ว ก็สอบผ่าน ก็เลื่อนมาเป็นนักธรรมโท นะไปเป็นนักธรรมโทก็ สอบผ่าน เลื่อนไปเรียน นักธรรมเอก ซึ่งสูงสุดในชนบท ก็ปรากฏว่าผ่าน ท่านรองเจ้าวาดซึ่งเป็นพระเราเป็นเณรน้อย และท่านเจ้าวาด ก็ไม่ได้ผ่านนักธรรมเอกสักรูปเลยครับ ตกลงพอผ่าน นักธรรมเอกแล้วเขาเทียบให้ว่านักธรรมเอกนี้วุฒิ ให้เทียบเท่ากับป.7 ป.7 แล้วจะไปเรียนต่อมศ.1นี่เราจะเอาอะไรไปเรียนเขาวิทย์เราก็ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เรียน คณิตศาสตร์ ก็ไม่ได้เรียน ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไปเรียนซะก่อน ก็ขอพ่อบอกว่า อยากจะเข้าไปอยู่ในเมืองเชียงใหม่ นะฮะอยากจะไปอยู่ในเมืองเชียงใหม่เสร็จแล้วก็ พ่อก็ไปฝากกับท่านมหา นะฮะก็มาเรียนป.5 ที่วัดพระสิงห์เชียงใหม่ พอไปเรียนวัดพระสิงห์เสร็จแล้วนี่ เช้ามาบิณฑบาตสายมาก็มาวัดพระสิงห์ก็ไม่สายนะครับก็เข้าตามปกติ เวลา 8 โมงเช้า พอมาเรียนป.5 นี่ 11 โมง หรือ 5 โมงนะครับ จะใกล้ฉันเพลนี่ก็ต้องกลับวัดเดินทางกลับวัดอีกไปอีก 2-3 กิโล ก็ไปฉันเพลที่วัดฉันเพลเสร็จแล้วก็เดินมาที่โรงเรียนอีก 2-3 กิโล พอเดินโรงเรียนเย็นครับบ่าย 3 โมง ต้องเดินขับทางกลับวัดอีก2น่าจะ3 กิโลครับน่าประมาณนั้นก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ 5 โมงเย็นเดินทางกลับ 3 โมงเย็นเดินทาง 3 โมงครึ่งเดินทางกลับ กลับวันละ 5 โมงเย็นเดินทางมาเรียนพิเศษที่โรงเรียนเดิมคือวัดพระสิงห์ นะฮะมาเรียนที่โรงเรียนเดิม แล้วประมาณ 2 ทุ่ม กลับวัด จะเป็นอย่างนี้ทุกวันครับ เป็นเวลาอยู่เกือบ1 ปี ตอนไปเรียนพิเศษ เย็นมาจะต้องเรียนพิเศษนะครับเมื่อกี้ลืมบอกรอบ 5 โมงถึง 2 ทุ่มนี่ ไปเรียนพิเศษเรียนระดับป.5 ถึงป.7 เรียนทางโลกเขาเรียกว่างั้น พอเรียนทางโลกเสร็จแล้ว ก็ไปสอบเทียบครับป.5 ที่เรียนก็เรียนไป แต่ยังไม่ได้สอบขึ้นป.6 นะครับแต่ไปเรียนสอบป.7 เลย เดือนธันวาคมที่โรงเรียนพุทธิโสพลเชียงใหม่โรงเรียนใหญ่ ก็ปรากฏว่า สอบป.7 ได้ครับ พอสอบป.7 ได้ก็ขอโทษนะครับ bye bye ป.5 ที่ยังไม่ได้สอบไล่สมัยก่อน ท่านป้าปุณนี่ก็คงจะรู้ดี พอสอบ เทียบป.7 ได้แล้วตอนนี้มีทั้งใบนักธรรมเอก วุฒิบัตรนะครับ วุฒิการศึกษา นักธรรมเอกก็ได้แล้วป.7 ก็ได้แล้วเอ๊ะเราจะอยู่ทำไมล่ะ เราเข้ากรุงเทพดีกว่า พอเข้ากรุงเทพก็ไปอยู่ที่วัดสังเวชกรุงเทพมหานครโอ้โห มันน่ากลัวนะกรุงเทพสมัยก่อนนั้นปีพ.ศ. 2514-15 เนี่ย14 15ใช่ใช่ ก็ไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่ครับที่วงเวียนใหญ่ เรียนทีเดียวเลยมศ.1มศ.2มศ.3 เรียนทีเดียวเลย ใช้เวลาอยู่ปีครึ่ง จบมศ.3 นะครับ พอจบมศ.3 แล้วก็เอ๊ะทำยังไงดี <laughs> จะไปต่ออะไร เพื่อนๆเขาก็ไปเรียนบาลีครับไปศึกไปเป็นมหา แต่ครูเรียบไม่อยากเป็นมหานะไม่ค่อยเท่าไหร่กับคำนี้ไม่ค่อยปลื้ม ก็เลย ขออนุญาตศึกครับ ขออนุญาตศึกก็ไปสอบ เข้าราชภัฏจันทร์เกษม ราชพร้าว พอดีไปสอบที่ราชภัฏจันทร์เกษมแล้วนี่ เรียน4 ปีครับ เรียน4 ปีจบอนุปริญญา แล้วก็ หยุดการเรียนต่อครับก็ไปสอบ เข้ารับราชการครู ตอนนั้นก็เรียกครูสองครับ ครูหนึ่งมัน วุฒิบัตรเรา ความรู้เรามันเกินไปแล้ว ก็ไปสอบที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน พอไปสอบแม่ฮ่องสอนแล้วนี่ คน550คนครูเรียบติดอันดับที่17ก็เลยได้เลือก ไม่ได้เลือกไม่ได้ขึ้นสอนบนดอย แม่ฮ่องสอนก็มีที่ราบนะครับมีนิดๆหน่อยๆมีประมาณ 20% ของโรงเรียนทั้งหมด ก็อยู่ที่ราบ อยู่ที่ราบมาแล้วเนี่ย เป็นครูผู้สอนอยู่7 ปีครับ7 ปีแล้วก็เลื่อนฐานะตัวเองมาเรียนต่อ ปริญญาตรีที่เชียงใหม่2 ปีเศษๆก็จบปริญญาตรี พอกลับไปนี่ ไม่ได้สอบหรอกครับ พอกลับไปถึงโรงเรียนนี่ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอก ไอ้หมอนี่นี่มัน หน่วยก้านดีกล้าพูดกล้าทำนะฮะ ก็ส่งให้ครูเรียบนี่ไปเป็นผู้บริหารโรงเรียนตอนนั้นอายุ31 ปี นะครับไปเป็นผู้บริหารอยู่สักระยะหนึ่ง ก็ได้เลื่อนจากครูใหญ่มาเป็น อาจารย์ใหญ่ นะครับอีกไม่นานก็ได้เป็นผอ.โรงเรียน เสียดายครับที่เป็นผอ.โรงเรียน ไม่ได้เงินประจำตำแหน่งเพราะว่า เงินเดือนไม่ถึง เลยอดเงินประจำตำแหน่ง ยังไม่ได้ขึ้น 48 ตอนนั้นนะครับ นี่คือประวัติการศึกษา และหลังจากนั้นมา อายุ50 ปีและลาออก อยากเป็นอะไรรู้ไหม เรียบอยากเป็นชาวบ้านธรรมดาว่า ถ้าเราไปเป็นชาวบ้านแล้วนี่ เราจะทำอย่างไร แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ก็ได้ บวกลบคูณหารแล้ว ว่าสองคนกับแม่บ้านเนี่ย เงินเดือนเงินบำนาญเท่านี้นี่อยู่ได้แน่นอน แล้วเราไปหาข้างนอก มันเป็นการท้าทาย และเป็นการที่ เราจะลองดูว่าเขาทำไมอยู่ได้เขาทำไมคนนั้นถึงรวยคนนั้นถึงจน ก็ไป สัมผัสอยู่ตรงนั้น นะครับสัมผัสอยู่ประมาณ เกือบ10 ปีครับ เกือบ10 ปีก็รู้สึกว่าได้เป็นกอบเป็นกำ พอดีโควิดมาก็เริ่มถอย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  และณบัดนี้อายุ70 ปีแล้วครับก็คงจะต่อสู้กันต่อไปแต่เรื่องหาเงินหาทองนั้นไม่เอาแล้ว ก็เป้าหมายคือการท่องเที่ยวและหาความรู้อย่างนี้เนี่ยอย่าง TikTok เนี่ยมันน่าสนใจ ก็เลยว่า เราน่าจะลองสัมผัสดู พอรู้ พอไปสอน ในฐานะเป็นครูนะพอไปสอนได้นี่ ไปสอนคนอื่นๆได้หรือครูรุ่นใหม่ได้เนี่ยก็จะแนะนำเขา ถ้าเราไปแนะนำเขาเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เราต้องรู้ ว่าเขาทำอะไร ระเบียบเป็นยังไงเงินทองนั้นเขาได้จริงหรือไม่ นะครับหรือว่าเขาโม้ นะฮะตอนนี้ก็ศึกษาไปเรื่อยๆก็คิดว่ายังไม่สาย เพราะ ถ้าเราจะต้อง ออกกำลังกายแล้วก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่เสมอนะ ถ้าไม่งั้นครึ่งครึ่งกลางๆแล้วก็ ไปเครียดกับมันเดี๋ยวจะยุ่ง <laughs> ต้องสนุกด้วยครับ โปรไฟล์ครูเรียบก็บอกแล้วว่า ครูเรียบพาเพลิน นะครับ ความรู้คู่กับ ความบันเทิง นะครับความรู้ก็สนุกได้นะครับไม่เห็นยาก โอเคนะครับ ทดลองนะครับทดลองว่าถ้าตั้ง กล้องเท่านี้นี่ระยะห่างเท่านี้ มือถืออีกตัวหนึ่งอยู่ตรงด้านนี้ไมโครโฟนอยู่ตรงกลาง ว่า แล้วใช้วอลลุ่ม ของเสียงของแอมเนี่ย มันจะเป็นไปได้ขนาดไหนเดี๋ยวสักครู่จะเปิดดูจะเปิดฟังว่าอย่างนี้ได้ไหมถ้ามัน เสียงค่อยไป ก็จะปรับวอลลุ่มให้สูงขึ้น แต่ถ้ามันดังไปก็จะปรับลงแต่ถ้ามันพอดี ก็จะเอาตัวนี้แหละเป็นมาตรฐาน เวลาไลฟ์สดก็จะไลฟ์คนเดียวนะครับไม่มีใครมาช่วยสักคน ก็ต้องเตรียมน้ำเตรียมท่า นะ เจ็บคอก็ต้องมียาเตรียมไว้ <laughs> น้ำผึ้งมะนาว หลักๆ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ส่วนมากครูเรียบจะช่วยเหลือตนเอง ไม่เคยให้ใครได้มาสอนส่วนใหญ่นะ ไม่เคยให้สอน ยกตัวอย่างเช่นว่าการขับรถยนต์ก็เรียนเองครับ ซื้อรถยนต์คันแรกนี่ยังขับไม่เป็นเลย เอาไปจอดไว้ใต้ ต้นไม้ในบ้าน ก็เข้าเกียร์ <coughs> ตอนเครื่องไม่ติดนะ <laughs> เข้าเกียร์นี่หนึ่งนี่สองนี่สาม นี่สี่นี่ห้า ก็ พอรู้แล้ว ก็ลองขับดู มันก็ไม่มีปัญหาครับ แรกๆมันก็จะช้าๆหน่อย สักเดือนเดียวก็ฉิวเลย ขับเข้าเชียงใหม่ได้สบาย นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เรียนโดยที่ใครไม่ต้องสอนก็คือกีตาร์ครับ กีตาร์นี่สมัยเรียนอยู่จันทร์เกษมนี่ พักอยู่บางแค พอไป ขึ้นรถ นะ รถที่บางแคนี่ พอขึ้นรถเมล์ปุ๊บจะเอามือซ้ายทั้งหมดเนี่ย ยกเว้นแม่โป้ง นิ้วโป้งนี่ไม่ต้องทำอะไร นิ้วก้อย นิ้วกลาง นิ้วนางนิ้วชี้นี่ ต้องเอากดเหล็กประตูเหล็กหน้าต่าง ของ รถเมล์ ก็กดแช่ทิ้งไว้จนถึงสะพานพุทธ พอถึงสะพานพุทธแล้วก็ลง แล้วก็ต่อ ของสายบุญเลิศ จากสะพานพุทธไปลงจันทร์เกษมลาดพร้าว ขออภัยมือก็จะกดอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งลงทำประมาณ2 อาทิตย์ครับ มือจะด้าน นิ้วตรงนิ้วนี่จะด้าน แล้วก็ ก่อนที่จะกดนี่รู้แล้วว่าคอร์ด C อยู่ไหนคอร์ด A minor อยู่ไหนคอร์ด F คอร์ด G พอมือหายปกติแล้วแข็งด้านเนี่ย ก็เล่นได้เลยนะครับ หลายๆเรื่องที่เรียนตนเอง แม้แต่กีฬามวยก็ฝึกตนเองครับ ฝึกตนเองก็ ประสบผลสำเร็จเล็กน้อย <laughs> โอเคครับ ทดลองเท่านี้เดี๋ยวจะเปิดดู ถ้าได้ผลก็จะเอามาตรฐานนี้แหละครับ แต่ส่วนเอฟเฟกต์ก็คงจะใส่อยู่ หลายเอฟเฟกต์ บางทีอาจจะใส่หนวดด้วย <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ